เกียจด้วยความขี้เกียจไปเลยไง
มันขี้เกียจจังขี้เกียจสุดขี้เกียจกว่าเดิมอีกเว้ย
<sighs> น่าหนาใจจริงๆ ทำงานอยู่วงการเดียวกันแท้ๆ กลับขี้เกียจได้
แต่แค่นี้เองเหรอโยกิ ขี้เกียจภาษาอะไรของแก ดูสิเนี่ยดูปากมันเนี่ย ปากเนี่ยขยับตามคำพูดอยู่เลยเนี่ยทำทำไม คนขี้เกียจก็ไม่ทำกัน เหมือนช่องฉันเนี่ย เวลาพูดก็แค่ขยับปากก็พอ ไม่ใช่แบบต้องมาขยับปากตามคำพูดอะไรแบบเนี้ย นั่นแต่จะฉาก96อีกเนี่ย นี่เนี่ยดูสิเนี่ยดูหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 5 เฟรม โยกินายวาดห้าภาพสำหรับ96เนี่ยเหรอ พวกนายจะหมิ่นความขี้เกียจกันมากเกินไปแล้วนะ
เอางี้ เดี๋ยวแสดงให้ดู ความขี้เกียจที่แท้จริงนะ ทำไรอะ เดิน
ดูไม่เหมือนเดินนะ
เดินแบบขี้เกียจ
มาพวกเราคนขยัน มาพวกเราตั้งใจเรียน
เอาละพอเลยพอพอ จะได้ไม่ผีลอยหน้าแบบนี้ทั้งคลิปเลยหรือไงฮะ คนดูก็ไม่ได้อยากดูอะไรแบบนี้หรอกนะเว้ย คนดูก็อยากดูอะไรที่มันแบบ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
For Ranger อะไร ยังดูอะไรอีก คลิปจบแล้วเนี่ย ฮะ ทำไม รออะไร อ๋อ รอคำปิดคลิป ไม่ทำโว้ย ขี้เกียจ ชื่อคลิปก็บอกอยู่ความขี้เกียจที่แท้จริง ใครมันจะไปอยากทำอะไรให้มันยาวกว่านี้อีกอะแค่นี้ก็ขี้เกียจจะตายห่าอยู่แล้ว ไม่ทำเว้ย คนกำลังขี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ โอ้โหย ผมละซาบซึ้งจริงๆเลย ผมละตั้งใจทำคลิปนี้แทบตายเลยครับ แต่ว่าความสนุกก็ไม่ได้หมดเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ แล้วเจอกัน